ลูกฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันหาลูกฉันไม่เจอ นี่แม่ฉันนี่นะ อุ้ยแม่ฉัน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 ลงมาตามหาฉันแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับIndyImeนะคะ วันนี้เราก็จะมา เล่นนิทานกันนะคะ นิทานเรื่องนางฟ้าเดินดินค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวก่อนนะคะ นี่แล้วเราก็เสร็จกันแล้วนะคะ นางฟ้าเดินดินค่ะ นางฟ้าเดินดินให้ดูชัดๆเลยนะคะ ดูชัดๆเลย นี่ เราก็จะไปทำนิทานกันเลยนะคะไปเลยจู้จู้จู้กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีนางฟ้าผู้หนึ่งได้บินลงมา จากท้องฟ้า ว้าว ฉันบินลงมาไปดูเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย พ่อฉันไม่เคยให้ฉันลงมาดูด้านล่างเลย โอ้ยนางฟ้าเดินดิน เฮ้ย อะไรเนี่ย คิดคิดคิด เอายังไงดีเนี่ย โอ้ย คิดตั้งนานแล้วเนี่ย แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ ทำให้พ่อเราไม่รู้ ว่าเรา อะ แอบลงมาด้านล่างทำยังไงดี โอ้ อุ๊ย พวกเธอเป็นมนุษย์ใช่ไหมเนี่ย ฉันก็อยากเป็นมนุษย์เหมือนกันนะ อ๋อฉันรู้แล้ววิธีเป็นมนุษย์ทำยังไง จะแปลงร่างเป็นมนุษย์ก่อนย่า อุ้ยนี่ไง เราเป็นมนุษย์แล้ว เราก็หนีพ่อได้แล้วสิ อุ๊ย สวัสดีเธอ อ๋อสวัสดีเธอ ถ้าเธอเห็นพ่อฉันเธอบอกฉันด้วยนะ ฉันจะไม่อยู่กับเขา อู้ไปแล้ว ไปแล้วไปดีกว่า โอ้ที่นี่สวยดีจริงๆเลย ว้าว ฉันชอบที่นี่จริงๆ แต่ยังไงฉันก็ต้องกลับขึ้นไปอยู่ดี ทำยังไงดีเนี่ย ทำยังไงดีนะ พวกเธอรู้วิธีให้ฉันอยู่ที่นี่ไหมอ่ะ เธอคือใครอ่ะเธอมาถามฉันทำไม เอ้า ขอโทษทีไปละ เธอรู้วิธีให้ฉันอยู่ที่นี่ไหมอ่ะ เอาไปไหนแล้วล่ะ เออ ไงเพื่อน เธอเหมือนฉันเลย <laughs> เหมือนฉันเลย เฮ้ย โอ้โหทุกคน เขาเหมือนฉันเป๊ะเลย โอ้ เขาตกใจด้วย โอ้เอา เขาคุยอะไรของเขาเนี่ย ว่า ฉันนี่จะไม่อยู่กับเขาแล้วนะ ฉันจะบินหนีแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ฉันไม่อยู่กับเขาแล้วเขาคุยอะไรก็ไม่รู้ของเขา โอ้ ตรงนี้ไง ที่พ่อฉันน่ะบอกพ่อฉันน่ะตอนเด็กฉันชอบหนีลงมา แล้วก็โดนจับได้แล้วก็โดนกักตัวไปที่บ้าน เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย โอ้ย นี่นั่นหนีลงมาทำไมเนี่ยก็โดนกักตัวอีกทำยังไงดีเนี่ย วิหรือฉันจะไปฟ้องดีนะ <laughs> ไปฟ้องดีกว่า <laughs> ละ <laughs> ลูกฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันหาลูกฉันไม่เจอ เออลูกฉันอยู่ไหน จะต้องไปตามหาลูกฉันซะแล้ว ลูกฉันจะแอบลงไปด้านล่างไหมเนี่ยฉันบอกไม่ให้ออกลงไปด้านล่างไง เฮ้ย ฉันคงต้องไปแหละไปดูลูกฉัน บอกแล้วอย่าหนีลงมาไงแล้วก็โดนกักตัวอีก เอ้ย หนีไปทำไมก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ แต่ที่นี่สวยจริงนะเนี่ย โอ้ย ลมไม่ดี ลมไม่ดีเลยลูกฉันนี่ ชอบหนีไปที่อื่นจริงเลย เอ้ย คุณเห็นลูกฉันไหม ลูกคุณเป็นไงล่ะเหมือนฉันนี่แหละ ไม่เห็นอะ คุณเห็นลูกฉันไหม เป็นยังไงเหรอคะเหมือนฉันน่ะ แต่ฉันเห็นอยู่นะคะ อยู่แถวๆนู้นอะไรคะ ขอบคุณ เออ อยู่ไหนกันเนี่ย ดีจังเลยมาอยู่ที่นี่ นี่แม่ฉันนี่นะ อุ้ยแม่ฉัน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 ลงมาตามหาฉันแล้ว อุ้ย เฮ้ยทำไงดีเนี่ย นี่ลืมเลยว่าเราเป็นมนุษย์ แกล้งเดินเป็นปกติดีกว่า ไปไหนแล้วเนี่ย มีใครเห็นลูกฉันไหมอ่ะ พอดีมีใครเห็นลูกฉันไหมอ่ะ คุณเหมือนลูกฉันเลย เอ๊ะไม่ใช่นี่นา ลูกฉันไม่ใช่อย่างนี้ไปละ สวัสดีคุณเห็นลูกฉันไหม ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ลูกคุณไม่ใช่ก็ไม่เห็นด้วย โอเคไปแล้ว เราจะหาลูกฉันเจอไหมเนี่ย เออ งั้นฉันให้ทาสของฉันหาก็แล้วกันไปละ กลับขึ้นไปดีกว่า เฮ้ยเจ้านายฉันนี่ ให้ลงมาหายายนั่นนั้นเหรอ อ๋อฉันรู้จักยายนั่นนะยายนั่นปลอมเป็นมนุษย์ ฉันบอกเธอไปแล้วเธอก็ไม่เชื่อฉัน เฮ้ยเจ้านายฉันนี่ ฉันนี่โกรธแล้วนะเนี่ย เธอ เห็นยายคนนั้นไหม ใครยายคนนั้นนะใครเหรอ ไม่รู้อ่ะไปละไปหาเองก็ได้ เฮ้ย พวกนี้นี่ก็ ฉันจะทำลายบ้านเมืองนี้ให้หมดเลย นั่นไง ยายนั่นงั้นยายนั่นนี่นา เอ๊ะ ไม่นะ วิตาฉันนี่นะ เขารู้จักฉันนี่รู้สิทำไมจะไม่รู้ล่ะ จะพาเธอกลับไปหาแม่ของเธอ รู้ได้ไงอะรู้สิฉันเห็นเธอแปลงร่างอยู่ <gasps> โอ้โอ้ก็ได้ฉันกลับไปก็ได้ กลับไปหาแม่ก็ได้จะไม่รู้ซะอีก นิทานนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสนุกไหมคะบ๊ายบายเจอกันนิทานหน้าค่ะบ๊ายบาย